สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้นั่งอยู่ในรถพี่น้องบ่ทันลงจากรถพาแมวไปหาหมอมาพี่น้องค่ะ พอดีให้มือกล้องเพิ่นเอาแมวลงไปแล้ว สาวน้ำยืนเปิดเบิงอ่า YouTube นะคะ พอดีเห็นพ่อโจเนาะเห็นพ่อโจเพิ่นโพสต์นะคะ หายเหนื่อยชื่นใจแล้วเนาะลูก ไปงานมินิกับพ่อเมื่อกี้ สู้ลุยเพื่อแฟนๆ เพื่ออนาคตที่ดี เราเพิ่นกะอ่าแนบโพสต์เนี่ยก็คือเป็นสลิปการโอนเงินนะคะ ในสื่อของแม่นุชเนาะไปหาแม่หน่อย แม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้ำยืนเห็นแบบนี้อ่าก็เลยอยากคุยกับพี่น้องอ่าอยากคุยกับพี่น้อง พี่น้องมีความรู้สึกจังใดแน่ เห็นอ่าพ่อโจเพิ่นโพสต์แบบนี้ เราก็เห็นเงินประมาณครึ่งล้านนี่พี่น้องห้าแสนเก้าพันสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง นี่เพิ่นเขียนว่าไปงานมินิกับพ่อได้พี่น้อง พี่น้องมีความรู้สึกจังใดแน่คะสาวน้ำยืนดีใจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ดีใจกับครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอกนะคะ ซึ่งพี่น้องคะนี่เป็นนี่เป็นความเอิ้นว่าค่าโตก็ได้ค่าแรงก็ได้ เป็นความเมื่อยความอดทน ความมานะพยายามของอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะซึ่งสาวน้ำยืนเห็นแล้ว สาวน้ำยืนดีใจ คือก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้อีหลาก็สู้กับวงใหญ่แม่นบ่คะแล้วก็มีมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่าทิปด้านหน้าเวทีทิปมือแน่จังซี่เนาะมีอ่าเงินเงินของขวัญวันคล้ายวันเกิดอ่าจากพ่อโจกับแม่นุชที่มอบให้จนในส่วนทิปในส่วนมาลัยนะคะพี่น้องจนเฮ็ดให้อีหลาอุ๋งอิ๋งปิดบ้านได้เกือบสามล้านบาทเนาะนั่นก็ว่าแบบสุดยอดแล้วพี่น้องค่ะคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าสู่วงการมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่ทันพอปีเด้ค่ะพี่น้องค่ะก็คือ สี่ห้าเดือนน่ะสามารถสร้างบ้านได้อ่าในราคาประมาณสามล้านบาทเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยงานมินิคอนเสิร์ตมาอีกเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณแปดเดือนได้บ่คะที่อีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานมินิคอนเสิร์ตอีหลาได้อีกครึ่งล้านพี่น้องคะห้าแสนกว่าเห็นตัวเลขแล้วสาวน้ำยืนสาวน้ำยืนดีใจกับอีหลาคือคำที่อีหลาเว้าเนาะพี่น้องคือ อีหล่าอดทนสู้พยายามเนาะในเรื่องราวของการเป็นหมอร้องหมอลำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ คืออยากมีเวทีขึ้นไปร้องไปลำอยากมีงานทำในส่วนนี้ ก็คือต้องการต้องการที่จะหารายได้ให้กับครอบครัว อยู่ใน เฟซบุ๊ก อีหล่าอีหล่ายังเขียนเนาะว่าสู้เพื่อครอบครัวพอเห็นแบบนี้แล้วพี่น้องคะสาวน้ำยืนกันเลยมีความรู้สึกว่าดีใจพี่น้อง เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง ดีใจบ่ดีใจที่มื้อนี้ความพยายามของอีหล่านะคะ ความพยายามที่แบบอุ๋งอิ๋งสู้ทน ฝึกหัดฝึกซ้อมเนาะแล้วก็อยากมีงานทำเพื่อให้มีเงินได้จุนเจือครอบครัว ได้ดูแลได้เบิ่งแยงพ่อแม่ให้มีอยู่มีกิน มีบ้านอยู่มีแบบ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ที่ตะกี้อาจจะอาจจะคิดก็คือยากจังซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เนี่ย อีหล่ามีเวทีบนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วบัดนี้เฮ็ดให้อีหล่ามีงาน พอมีงานก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้เพราะว่ามีงานก็มีเงินนะคะพี่น้องแม่นบ่คะแล้วความฮักแพงของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีกนะคะ นี่แค่ค่าตัวงานมินิคอนเสิร์ตนะพี่น้องคะซึ่งสาวน้ำยืนว่าอืมจักงานเนาะอันนี้ก็จำบ่ได้คือกันจะจักงานก็สร้างเถาะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นน่ะ ก็คือเห็นการดูแล เห็นการดูแลจากจากพ่อโจกับแม่นุชนำนะคะแม่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่คะเห็นการดูแลเห็นความเห็นความยุติธรรมพี่น้องคะคือจริงๆแล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้าสู่วงการยังบ่ทันพอปีนี่พี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกับศิลปินหลายๆท่านศิลปินรุ่นพี่เนี่ย สาวน้ำยืนว่าบางเทื่อนะ ศิลปินรุ่นพี่กว่าจะได้จุดนี้แบบนี้ใช้เวลาหลายปีเลยเด้พี่น้อง บางเทื่อบางคนใช้เวลาหลายปี แต่นี่เฮาเห็นถึงความถึงความยุติธรรมค่ะ เห็นถึงความยุติธรรม สมมาภาควรพี่น้องค่ะ ในฐานะที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่า มาเป็นถือว่าเป็นเบอร์ที่มาเฮ็ดให้มาเฮ็ดให้อ่าวงเนาะในนามของเอ้าสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตถ้ามีอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถือว่าชูวงเลยแม่นบ่คะพี่น้อง ถือว่าชูวงเลยนะคะแล้วกับกับสิ่งที่ได้รับเนี่ย สาวน้ำยืนว่าสมมาภาควรน่ะนะ ขอบคุณที่อ่าพ่อโจแม่นุชเนาะดูแลอีหลาแบบลูกหลานอีหลีนะคะ พี่น้องค่ะ ว่ามันเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของอีหลีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เห็นถึงสิ่งสิ่งที่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุ่มทุ่มเทนะคะพี่น้องเฮ็ดเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่าเมื่อยกะทนเมื่อยกะสู้สู้จนแบบโอ้ยจะเอาเวลาใดเวลาหลับเวลานอนพ่อๆกันกับพ่อเพิ่นนั่นละนะคะพ่อโจเพิ่นนั่นนะคะแต่มื้อนี้เฮาเห็นแล้วเฮามีความรู้สึกว่ามีความสุขเนาะจากนี้ไปอีหล่าเอ้ยอุ๋งอิ๋งเอ้ยสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเว้าอุ๋งอิ๋งต้องการนะเนาะก็คือคิดแค่ว่าอยากมีงานอยากมีงานมีรายได้ให้กับครอบครัวเพราะว่ามือลำบากนะพี่น้องคะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเคยเว้าแม่นบ่คะเพราะว่ามือลำบากนั้นขนาดไปล่ำมีเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทก็มีเพราะฉะนั้นมื้อนี้เห็นเห็นแบบนี้มันมีความสุขพี่น้องสาวน้ำยืนกันเลยว่าโอ้ยบางงานนี่พาแมวไปหาหมอมาเดี๋ยวให้คุยเรื่องนี้ก่อน <laughs> บ่ทันลงจากรถพี่น้องคะก็คือให้มือกองเพิ่นเอาแมวลงไปแล้วก็เลยขอคุยเรื่องนี้ก่อนพี่น้องมีความรู้สึกคือสาวน้ำยืนบ่คะดีใจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งดีใจกับครอบครัวแม่หน่อยเนาะพ่อเอกเนาะที่มื้อนี้แล้วก็มื้อต่อๆไปจากนี้เนาะก็คือเป็นคือใจอีหลาต้องการแล้วเด้อลูกเอ๋ยนะคะคือมีงานทำมีเงินดูแลครอบครัวได้และแห่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะถ้าอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้แห่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปพี่น้องว่าแม่นบ่คะว่าคือกันอยู่เนาะขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนสาวน้ำยืนดีใจพี่น้องดีใจดีใจกับสิ่งที่อีหลาได้รับนะคะอุ๋งอิ๋งได้รับความอ่าเมื่อยที่อีหลาความทุ่มเทที่ทุ่มลงไปนะคะมื้อนี้ส่งผลต่อครอบครัวสามารถดูแลเบิ่งแยงคนในครอบครัวได้เฮ็ดในสิ่งที่ใจอยากได้นะคะและเมื่อต่อๆไปแห่งจะดียิ่งขึ้นคือว่าเนาะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ